สวัสดีครับกระบะหน้าหล่อโฉมหน้าหล่อแบบนี้นะครับปี 19 ด้วยนะครับใครหากระบะอยู่นะครับวันนี้เป้บอกเลยว่ากระบะตัวนี้เป็นตัวกระบะนะครับที่บอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับรถเดิมนะครับคันนี้ตรวจสภาพให้แล้วนะครับ ภายนอกภายในโครงสร้างช่วงล่างระบบไฟนะครับเดิมเลยนะครับก็วันนี้นำเสนอโดยนะครับเป้วิศวะฝ่ายขายนะครับเป็นช่างนะครับรับตรวจรถรับดูรถอยู่แล้วนะครับ รีวิวให้ดูละเอียดทุกจุดนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดนะครับผมบอกเลยนะเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทครับไม่มีที่ไหนครับ รีวิวให้ดูละเอียดยิบแบบนี้นะครับ10 กว่านาทีนะครับรีวิวให้ดูนะครับพาดูทุกซอกทุกมุมเหมือนมืออาชีพครับ บอกเลยว่ายันหัวน็อตทุกเม็ดเลยนะครับ ลูกค้าซื้อรถกับเป้นะครับอย่างแรกเลยนะครับว่าต้องได้ของแถมคุ้มๆแคมเปญดีๆนะครับและมีโปรให้ด้วยนะครับคันนี้ได้เป็น Revo นะครับ เครื่อง 2.4 ดีเซลปี 19 นะครับสภาพรถสวยรถเดิมนะครับ คันนี้เรียกว่าเดิมโรงงานนะครับ ราคานะครับไม่ถึง 500,000 ถือว่าราคาสวยราคาดีนะครับ 499,000 นะครับแล้วดูสภาพรถที่ได้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับสวยใสกริบไม่แตกไม่ร้าวมีไฟ daytime ให้ครบ ตัวกระจังหน้าครับได้เป็นตัวสีดำ piano black ลายถักรังผึ้งแบบนี้ทะเบียนสวยๆ9976 ครับ ช่วงล่างใต้ท้องสภาพเดิมนะครับรถเดิมนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ และบอกเลยว่าโป่งสะท้อนต่างๆสภาพสวยงามเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับลูกค้าได้ดูนะครับแทบจะเป็นคนแรกๆเลยนะครับ กระจกเดิมนะครับ กระจกเดิมจากศูนย์ติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบกัน UV อย่างดีนะครับ และฟังก์ชันด้านในนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ด้านนอกนะครับได้แม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าและพับไฟฟ้านะครับตรงหูจับนะครับติดเบ้ากันรอยเป็นโครเมียมติดมาให้ครบๆแบบนี้ครับ สวยกริบเลยเห็นไหมครับ สวยกริบเลยนะครับหน้าหลังทุกอย่างติดมาให้ครบของแต่งถือว่าคุ้มมากนะครับกันศาสตร์นะครับข้างบนติดมาให้แล้วครบเลยนะครับหล่อๆนะครับแต่งให้ครบแล้วเรียบร้อย และยังไม่พอนะครับด้านในนะครับมีถุงลมนิรภัยหรือแอร์แบ็กให้ซ้ายและขวานะครับครบเครื่องนะ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คสปอตถือว่าเดิมถือว่าชัดนะครับนี่เห็นไหมเดิมเงางามแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คชัดทุกเม็ดคมทุกจุดรถเดิมนะครับและโครงหลังคาเดิมครับเสาอากาศเป็นเสาตั้งแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนนะสภาพสวยกริบเลย รถสวยมากนะครับ และไปบอกนะว่าคันนี้นะครับ ราคาแค่ 499,000 นะครับเรทผ่อนนะครับอยู่ที่งวดละนะครับประมาณนะครับถ้าฟรีดาวน์นะครับ 8,000 8,700 ถ้าดาว 40,000 ผ่อนอยู่ 8,200 นะครับค่างวดต่างกันอยู่ 500 ต่องวดครับบอกเลยว่าชอบแคมเปญแบบไหนบอกกันได้นะครับเงินเดือนนะครับ ประมาณ 18,000 19,000 ซื้อได้คนเดียวจบนะครับอายุงานเกิน1ปีนะครับถ้าไม่ถึงขอ4เดือนผ่านโปรแล้วและมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมือถือนะครับเกิน1ปีออกได้แน่นอนหรือ6เดือนก็ออกได้ครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ manual นะครับ6 speed นะออกใหม่เกือบล้านวันนี้เหลือแค่ 499,000 นะครับ รถเดิมสภาพสวยงามเลยนะครับน่าใช้นะครับรถเดิมนะครับ ใครหาอยู่ก็บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เล่มเอกสารสำเนานะครับมีให้ครบๆนะครับรถบ้านลำดับที่2นะครับนี่รถบ้านนะ150แรงม้าดีเซลเล่มมีเอกสารครบนะครับพร้อมโอนจะซื้อสดซื้อผ่อนโทรบอกเป้เลยครับเข้าไร่เข้าสวนสบายนะครับทำสวนทุเรียนนะครับทำไร่ทำนาออกได้หมดค้าขายนะครับมีหน้าที่การงานให้ตรวจสอบบอกเลยว่าออกได้นะครับอาชีพรับเหมาต่างๆนะครับรับทำบ้านอย่างเงี้ยมีสัญญาจ้างก็ออกได้เหมือนกันนะครับก็ล่าสุดนะครับนี่ลูกค้าอยู่ข้างๆเนาะเขาเป็นอาชีพรับเหมานะครับเปิดเป็นบริษัทอยู่นะครับหจก.เนี่ยอยู่นี่เขาเดินมาหาคุณเป้แล้วบอกว่าออกนะครับขอออกรถหน่อยนะครับออกได้นะครับผมไปตรวจสอบหน้างานนะครับก็มีสัญญาปุ๊บผ่านนะครับทันทีรับรถได้เลยนะครับก็บอกเลยว่าออกง่ายครับไม่ยากนะครับแค่โทรปรึกษาเป้นะ เบอร์เป้ก็ 0947894848 ครับ ก็ผมบอกเลยนะถ้าบริษัทเขาโอนให้นะครับออกได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีประกันสังคมด้วยยิ่งดีเลยนะเบาะสภาพสวยงามนะครับหนาๆตึงๆแบบนี้สภาพสวยๆใหม่ลายคมๆนะครับนี่คือเบาะเดิมโรงงานครับ ประตูนะครับหน้าหลังก็ เดิมๆนะครับซีลเห็นไหมครับนี่ซีลเดิมโรงงาน นี่ซีลเดิมนะ แล้วก็เสาสี่นะครับเป็นอาร์คสปอตเดิมนะครับ เดิมๆนะครับสภาพสวยงามเป็นอาร์คชัดแบบนี้คมทุกจุดเลยนะครับรถเดิมสภาพสวยนะครับ รถเดิมสภาพสวยนะครับ สาบีต่างๆได้เดิมนะครับเสาสี่เดิมนะตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมเลยนะครับ ฝาถังข้างซ้ายนะครับนี่โปร่งล้อแบบนี้คมๆชัดๆนะครับลายไม่มีล้มนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับสันคมชัดเจนแบบนี้แสดงว่ารถเดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายเดิมใช้โรงงานนะครับหลอดไส้ไฮโดรเจนไฟท้ายไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้วยกันครบนะครับโครมเดิมตัวนี้นะครับสเปคเหมือนตัวท็อปจะมีกล้องหลังให้นะครับตัว E พัทนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่มีกล้องหลังให้ครบเลยนะครับ ส่วนแม็กไลเนอร์ด้านในนะครับ เรียกว่า ก็มีติดตั้งมาให้ครบนะครับตะเข็บซ้ายท้ายขวาเดิมนะครับเห็นไหมสปอตเป็นอาร์ก็เดิม นะครับนี่เดิมๆนะครับ สภาพสวยงาม นะครับ ก็ถ้าซื้อรถกับคนที่รู้เรื่องรถจริงๆนะครับลูกค้าจะได้ทั้งการดูแลนะครับที่ถูกต้องแล้วก็ดูแลบอกคำแนะนำให้ถูกต้องไม่มั่วนะครับย้ำว่าไม่มั่วด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป้ตรวจสอบมาแล้วนะครับช่วงล่างก็เดิมลูกหมากเดิมนะครับสังเกตนะแหนบเดิมนะครับ แหนบ5แผ่นท่อเดิมช่วงล่างเดิมหมดเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ยังสามารถนะครับจะติดเซ็นเซอร์ถอยให้อีก2จุดได้นะครับเดี๋ยวเป้แถมให้ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ เงินเดือน18,000 19,000ซื้อได้นะครับโทรหาเป้ได้เลย มาดูกันต่อนะครับเลขเฟรมอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ เลขเฟรมเดิมๆคมๆแบบนี้นี่คือของเดิมโรงงานนะครับ เลขเฟรมนะครับถ้าไม่ตรงห้ามซื้อนะ บอกเลยว่าเป้พาตรวจพาเช็คแบบนี้ทุกคันนะครับ รถเดิมสภาพสวย นะครับ เบาะหลังแถว2นี่ก็เดิมนะครับด้านในเดิมหมดเลยนะครับกว้างนะครับรีโวเป็นรถที่กว้างนะครับ เม็ดอาร์สปอตเดิมชัดแบบนี้เห็นไหมครับ เดิมๆชัดๆนะครับ เดิมๆชัดๆนะครับ กระจกไฟฟ้าเลื่อนนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ตัวพวกพวงมาลัยต่างๆนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction เบาะผ้านะครับเบาะผ้านะครับเกียร์ manual 6 speed โครงสร้างนะครับเสา A เสา B สภาพเดิมนะครับนี่เดิมนะเดิมๆนะเดิมครับหัวน็อตต่างๆก็เดิมนะครับ แล้วก็คันนี้นะไม่บอกเลยนะครับไมล์ก็ประมาณแสนกว่าโลนะครับแสนกว่าแสนปลายนะครับรถวิ่งได้เป็นล้านนะครับวิ่งได้เป็นล้านกิโล กระจกไฟฟ้านะครับเกียร์นะครับคันนี้ถ้าไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทไม่ได้นะครับ มันเป็นตัวเกียร์กระปุกเนาะเกียร์กระปุก6 speed นะครับต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับนี่เหยียบคลัตช์แล้วก็บิดสตาร์ทตรงนี้ครับ ต้องอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ มาต่อครับ จอนะครับ touch screen ได้นะ จอ touch screen ได้นะครับ ปึ๊บเข้าเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้แบบนี้ เห็นไหมครับมีกล้องหลังให้แบบนี้เลยนะครับสวยครบเครื่องนะ สวยครบเครื่องนะครับ เดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะครับ จอมีให้ครบแล้วนะครับและยังมีโหมดการขี่ให้นะครับถึง3โหมดนะโหมด Eco นะครับโหมดประหยัดน้ำมันโหมด Power เป็นโหมดที่ใช้กำลังสูงสุดนะครับแล้วก็กดอีกทีคือโหมด normal ครับมันจะไม่ขึ้นหน้าจออะไรเลยแสดงว่านี่คือโหมดปกติของเดิมโรงงานครับ เลขไมล์ก็ประมาณ 190,000 โลนะครับ รถก็ไมล์เดิมไม่แท้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมากลัวกลับกลัวกอนะครับไม่มีนะ นี่ครับรถเรานะครับบอกเลยว่าเดิมนะ ตรงไปตรงมานะครับซื้อขายคุยง่ายๆจบง่ายครับเซลล์บ้าน มาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นป้ายนะครับเปลี่ยนพวกความเรียกว่าเข้าศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนของเหลวอะไรเงี้ยก็มีครบเลยเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปกันต่อครับแอร์เย็นฉ่ำๆแบบนี้ปรับได้ถึง4ระดับนะครับ power ซ้ายขวามีให้ครบนะครับมีให้ครบนะครับ แล้วก็ ห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูครับไปได้ดูทุกจุดนะครับ ทุกจุดเลยนะครับย้ำว่าทุกจุดนะครับ เป้ไล่ดูให้ครบนะครับ รถสวยนะครับคันนี้สวยจริง นะ 499,000 นะครับ ตัว E Plus นะ มาต่อที่ด้านหน้าห้องเครื่องครับ บอกเลยนะว่าเปิดมาแล้วนะครับ เครื่องเดิมนะครับ นี่เห็นไหม ดึงก้านในดูนะครับ นี่เดิมๆเลยสวยกริบนะครับ ไม่มีอะไรออกแล้วก็ นะครับคันนี้คานงคานหน้าเดิมนะครับ นี่สังเกตนะ มันจะมีตาปั๊ม RL อยู่นะครับนี่เดิมนะ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะครับ สวยเดิม นะครับ เดิมเดิมนะครับ ระบบเบรก ABS ต่างๆ เครื่องเดิมแก้มสวยครับโครงชัดเจนรถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุ หัวน็อตเดิมนะครับหัวน็อตเดิมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ เครื่องเดิมไม่แกะไม่ไขนะครับ แก้มเดิมเหมือนกันนะครับแกะดูนะครับ นี่จะมีตาปั๊มนะครับ RW แบบนี้นะครับแสดงว่านี่คือรถเดิมไม่มีชนนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างไม่รู้นะครับ ก็บอกเลยว่านี่คือช่างที่มารีวิวขายรถนะครับ เลยรู้ว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้าเซลล์ทั่วไปไม่รู้เรื่องรถแบบนี้นะครับ บอกเลยไม่รู้แบบนี้นะ แกะซ้ายแก้มขวาเดิม นะครับ เดิมนะครับนี่ LW LW นะครับ อยู่ครบเห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้ซื้อได้นะครับหัวน็อตเดิมเดิมนะครับ เรียกว่ารถเดิมนะ มีแต่คราบน้ำยาแว็กเฉยๆนะเนี่ยครับ เดิมฝาไม่แกะไม่ไขเลยอ่ะโคตรดีนะครับ แบบนี้โคตรดีนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะครับรูกลมคมกริบนะครับ ส่องไปด้านใน นะครับ เห็นไหมครับ นี่เดิมนะ เดิม นะครับ ตาปั๊มอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบ ซื้อได้ครับ 499,000 นะครับถ้าฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน 8,700 บาทครับ Revo 2.4 ดีเซล 150แรงม้าคันนี้ครับ เป็น 4 ประตูยกสูง Prerunner ครับ กล้องถอยมีครบไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับ หน้าหล่อและโค้งแบบนี้นะครับ 499,000 ครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะครับ คันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับ จองได้นะยังว่าจองได้นะครับ มีโปรแคมเปญให้ด้วยนะครับ ก็ซื้อไปวันนี้นะครับ ไม่ได้ผ่อนเลยนะครับ ก็อีกหลายวันนะครับ เป็นเดือนครึ่งอ่ะ 45 วันนะครับ เกือบ 2 เดือนถึงจะผ่อนนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์ก็ได้ครับ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่งวดละนะครับ ประมาณ 8,000 ก็อีก 700-800 บาทนะครับ แต่ถ้าดาวน์ 40,000 นะครับ ผ่อน 8,200 บาทเท่านั้นนะครับ เงินเดือนรายได้ประมาณ 18,000 19,000 ก็ซื้อได้แล้ว สนใจโทรหาเป้เลยนะครับ 094-789-4848 ครับ Revo เกียร์กระปุกนะครับ ยังว่างอยู่นะถ้าสนใจบอกกันได้เลยครับ คันนี้นะครับได้ตัว e พัทนะครับ แต่ถ้าเกียร์เอาเกียร์ออโต้ครับนี่เลยนะปี 20 ปีใหม่1วัน1ปี 549,000เป้ก็มีให้นะครับแต่เกียร์กระปุกเกียร์ออโต้มีครบหมดนะครับ นี่คือกระบะมือ 2 ที่สวยและน่าใช้ครับ มาหาเป้ครบจบนะครับ เรื่องรถกระบะมือ 2 ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ